สเต็กเนื้อหมูครับ น่าจะสุกแล้วครับ ย่างจนสิสุกแล้ว น่าจะสุกแล้วครับ สุกแล้ว สุกแล้ว สุกแล้วมาวางเขียงกันเนาะครับ วางเขียง เฮาก็สิหั่นบาด ออกจากไม้หีบ หั่นตัวเนาะครับ บาดนี้ สเต็กครับ ไม่ต้องไปถึงร้านอาหาร ย่างกินเองได้ครับ ควันฮวนๆ อยู่นี่ โอ้ย เป็นตาแซ่บครับว่า สเต็กหมูครับ สันนอกมันครับ ผมเอาสันนอกมาเฮ็ดเป็นเนื้อสเต็ก ย่างแบบบ้านเฮานี่แหละครับ ควันเฮ้ย หั่นตอนบางๆ บ่ต้องบางแฮงก็ได้ครับ แบบเนื้อย่างเฮานี่แหละ หมักแซ่บๆ ครับ ผมหมักไปแล้ว สเต็กหมู แหม ออกไกลๆ ลูกน้องครับ เอาข้าวให้มันกินแล้ว กินข้าวแล้วมันก็มาซ้อม เขียงนี่ผ่านการใช้งานมาหลายเลยครับ อันสีดำๆ นี่บ่แม่นบ่ได้ล้างเด้ ล้างแล้วครับ ล้างแล้วจะเอามาวาง หั่นบางๆ ก็หั่นกินเจ้าของครับ บ่ได้เฮ็ดให้ลูกค้า หั่นจะได้ไก่ตัวสเต็กเจ้าของแหม กินเจ้าของเองแหม บ่ได้ให้ผู้ใดกินนำแหม สิซิมให้เบิ่งครับ จักตอนหนึ่ง แซ่บครับ สุดยอด เยี่ยม แซ่บแฮง โอเคครับ